ในปี 2032 โลกอาจเผชิญกับเหตุการณ์ครั้งใหญ่ เมื่อดาวเคราะห์น้อย 2024 YR4 มีโอกาส 2.3% พุ่งเข้าชนโลกในวันที่ 22 ธันวาคม แม้เปอร์เซ็นต์นี้จะดูเล็กน้อย แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจทำลายล้างได้ หากดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมาพุ่งเข้าชนพื้นที่สำคัญ เช่น อินเดียตอนเหนือ คาบสมุทรอาหรับ แอฟริกากลาง ไนจีเรียกานา หรือกระทั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งอาจก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มฝั่งอเมริกาใต้ เช่น เวเนซุเอลาและโคลัมเบีย องค์กรระหว่างประเทศอย่าง International Asteroid Warning Network ได้ออกประกาศเตือนภัยเป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์นี้ NASA และ ESA กำลังเฝ้าติดตามดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อย่างใกล้ชิด โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อประเมินแนววิถีของมัน การเตรียมการล่วงหน้าถึง 7 ปีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการป้องกันหายนะที่อาจเกิดขึ้น หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงเคยเกิดขึ้นในปี 1908 เมื่อดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กกว่าพุ่งเข้าชนพื้นที่แถบไซบีเรีย ส่งผลให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่รู้จักในชื่อเหตุการณ์ทุงกัสกา ซึ่งทำลายพื้นที่ป่าหลายพันตารางกิโลเมตร นี่คือเครื่องเตือนใจว่าภัยจากนอกโลกสามารถเกิดขึ้นได้จริง เราในฐานะมนุษยชาติจะเตรียมตัวอย่างไร ขณะนี้มีโครงการที่พยายามเปลี่ยนเส้นทางดาวเคราะห์น้อย เช่น การใช้แรงกระแทกจากยานอวกาศ หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนวงโคจรด้วยแรงโน้มถ่วง แต่ทั้งหมดนี้ยังคงต้องอาศัยเวลาและเทคโนโลยีที่แม่นยำ